ดูเหมือนกับว่าตอนนี้มีการปั่นกระแสปั่นข่าวกันอยู่ว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะลาออกหรือว่าจะยุบสภา แล้วก็มีการปรามกันเป็นนัยยะว่าใครที่มีอำนาจหน้าที่ในการที่จะพูดถึงเรื่องการยุบสภา เช่นภาพที่ผมแนบมาให้ดูนี่นะครับ สืบเนื่องจากเรื่องนี้น่าจะมาจากการที่สสของพรรคภูมิใจไทย เลขาธิการพรรคภูมิใจไทย ผู้ที่ระบุชื่อพ่อแม่เขาไว้นั่นแหละครับ ที่ออกมาพูดในลักษณะว่าไม่เห็นด้วยกับนโยบายคาสิโนของรัฐบาล มันก็เป็นเอฟเฟกต์เป็นผลกระทบสืบเนื่องมา จนกระทั่งทำให้นักวิเคราะห์นักวิจารณ์ทั้งหลาย ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันว่านายกรัฐมนตรีควรจะลาออกหรือว่าจะยุบสภา ประเด็นปัญหาคนที่อยากให้ยุบสภาก็มี ประเด็นปัญหาคนที่อยากให้ลาออกก็มี อันนี้ในกลุ่มในส่วนของคนที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์จากการที่นายกรัฐมนตรีมีอำนาจยุบสภากับลาออก ในความเป็นจริงในความเป็นไปได้ หากว่านายกรัฐมนตรียุบสภาก็ต้องมีการฟอร์มรัฐบาลใหม่ ฟอร์มนายกรัฐมนตรีใหม่ ทีนี้ถ้ามองว่าใครบ้างที่มีส่วนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถ้ามองในฝากฝ่ายของพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยก็ยังมีแคนดิเดตอีกหนึ่งท่าน เพราะว่าแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยนั้น3ท่านครับ เศรษฐาทวีสิน อุ๊งอิ๊งแพทองธาร กับอีกท่านหนึ่งที่เป็นนักกฎหมายเก่าครับ แต่พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายตรงกันข้ามหรือว่าฝ่ายค้านของรัฐบาลนั้น มีแคนดิเดตคนเดียวคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แล้วพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นขณะนี้ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้ว โอกาสที่พรรคประชาชนหรือว่าตัวแทนพรรคประชาชนจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี หรือว่าเข้าสู่กระบวนการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี ผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีโอกาสครับ เนื่องจากว่ามีแคนดิเดตคนเดียวแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วนั่นแหละครับ ดังนั้นการที่ฝ่ายค้านฝ่ายตรงกันข้ามกับรัฐบาลลุ้นให้นายกรัฐมนตรีลาออก เพื่อจะได้มีการฟอร์มรัฐบาลใหม่ ยังไงยังไงพรรคประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์ได้ดมกลิ่นนายกรัฐมนตรีหรือว่าโหวตนายกรัฐมนตรีแน่นอนครับ เพราะว่าแคนดิเดตของพรรคประชาชนไม่เหลือแล้วนั่นนะครับ ทีนี้หากมองอีกมุมหนึ่ง ถ้านายกรัฐมนตรีลาออกแล้วก็ฟอร์มรัฐบาลใหม่ หากว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโหวตให้นายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งแพทอง